Xiaomi เผยภาพ MIUI สิบสี่ จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่ไม่หนักเครื่อง ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่า MIUI สิบสี่ จะไม่มีโฆษณาและบอทแวร์ เพื่อให้ตัวเครื่องมีการใช้งานที่เบาและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ล่าสุดทั้งจินแฟน ผู้อำนวยการผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ได้โพสต์ภาพโลโก้ของ MIUI สิบสี่ ออกมาพร้อมกับรายละเอียดเล็กน้อยครับ โดยเขาได้บอกว่าซอฟต์แวร์ของสมาร์ทโฟนของ Xiaomi จะเปิดตัวเร็วๆนี้ โดยจินแฟนได้บอกอีกว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักคือการทำให้ MIUI สิบสี่ มีการใช้งานที่คล่องตัวและไม่หนักเครื่องในระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน ซึ่งจากคำพูดนี้อาจเป็นไปได้ว่า
จึง
MIUI อาจมีการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยครับ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่า MIUI สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในเรื่องของซอฟต์แวร์
หาก
การอัปเดตเป็น Android สิบสาม ของ Xiaomi ก็ยังคงดูเงียบอยู่นะครับ ดังนั้นเราคงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่า MIUI สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ